นะคะมาเล่นเกมกันค่ะ แม่น้ำแห่งความจริง แล้วก็ หุบเขา แห่งความใส่ใจ อืม หอคอยแห่งขุมทรัพย์ อาณาจักรแห่งความเมตตา เดี๋ยวเล่นอันนี้นะคะ สีเขียวชอบ โหลดแป๊บ อาณาจักรแห่งความเมตตา อันนี้เป็นการเล่นเกม แต่ว่าเป็นคล้ายๆการอบรมออนไลน์นะคะ เป็น ทำออกมาเป็นฟีเจอร์แบบให้มันเล่นเกมเป็นของ Google นะคะ เล่นเสร็จแล้วก็จะได้เกียรติบัตรด้วย ก็เลยมาลองเล่นกันดูนะ แต่ละเกมเนี่ยก็จะมีเกียรติบัตร เกียรติบัตรแต่แต่ละด้านนะคะ จะมีทั้งหมดน่าจะห้า ห้า ห้าด่าน ก็ได้เกียรติบัตรห้าใบ ถ้าเล่นครบนะ โหลดนานมาก เน็ตไม่ค่อยดีค่ะ อืม ตึบ นานจุง ตอนเข้ามาก็จะโหลดนานอย่างนี้นะคะ ถ้าสำหรับเน็ตไม่แรง เน็ตของเราเป็นเน็ตแค่ ร้อยกว่าเมก โอ้ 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 หลับไปก่อนแล้วก็ตื่นมาค่อยทำต่อ มาแล้ว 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 อ่า มาแล้วค่ะ เจ้าตัวเหลือง อ๋อ เราเป็นเจ้าตัวเขียวนะคะ อาณาจักรแห่งความเมตตา บรรยากาศทุกรูปแบบนั้น ติดต่อกันไม่ได้ ติดต่อกันได้ไม่ว่า
บรรยากาศทุกรูปแบบนั้นติดต่อกันได้ไม่ว่าจะร้ายหรือดี
โอเค จ้ะ เดินสวัสดีค่ะ
ในมุมเมืองที่สว่าง
ขัดขวางเหล่าตัวสร้างปัญหาเพื่อหยุดยั้ง ความพยายามครอบครองเมืองและแบ่งปันสิ่งดีให้นักท่องอินเทอร์เน็ตคนอื่นเพื่อความสงบสุขแก่แผ่นดินนี้
ขัดขวางเหล่าตัวสร้างปัญหา เพื่อหยุดยั้งความพยายามครอบครองเมือง และแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้นักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆ เพื่อคืนความสงบสุขให้แก่ดินแดนแห่งนี้
นะคะ เราก็จะเริ่มเล่นกันเลยนะคะ แตะเพื่อเล่น อ่า แตะไหนก็ได้ อ่ะ เราตัวนี้เหรอ อ๋อ เราตัวสีฟ้าเหรอ ส่งความอ่อนโยนให้ เอาไปเลยสองใจค่ะ อ่า ทำไงต่อ เอาหัวใจมาอีก แล้วไปไหน อ่ะ เอา เอามาอีก ทำไงอ่ะ ทำไงถึงจะเข้าไปได้อะ โดดเหรอ กดขึ้น อ่า ดึงดึง เฮ้ย เราต้องไปส่งให้คนนั้นน่ะ เอิ่ม อึบ อ๋อ เธอเอาใจฉันไป ไปสองอัน โอ้โห ไปค่ะ โดดค่ะ อุ้ย ตาย เอาใหม่นะคะ อ๋อ เรากดไลค์เหมือนกับเรา เวลาเรา อึบ โอ้ my god ไม่ถึง ข้างบนมีคนเศร้าอยู่ เราต้องไป ช่วยเหลือ ทำไงอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะยะ เราจะขึ้นยังไงอะ โดดไม่ถึงอ่ะ โอ๊ย แจกหัวใจไปก่อน ฮะ ไปก่อน อ่ะ เอาไป สู้ๆนะ เอาไป สู้ๆนะ เธอ มาช่วยฉันหน่อย จะขึ้นยังไงล่ะ ไปเอาหัวใจอีก อึ๊บ ไม่ถนัดเล่นเกมซะด้วยสิ โอ้ เทไทย ยบบุดุมบุดุม ไป โดดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เออ ดูแล้ว โดดชนแม่ง โอ้โห จะ แล้วจะขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะ สูงสูงเลย ตกลงมาจะตายไหม ไปโดดไปทางนี้ดิ เอาเรือไปทางนี้ ไปทางนั้นไม่ได้ โอ้ยไปทางนี้ Nattaya เคยเล่นมาริโออยู่นะ อึ๊บ มา มาแล้วจ้าเธอ เอาใจฉันไป สู้ๆ นั่นไง ฉันได้แล้ว อ่า อย่างนี้นี่เอง เข้าใจนะ เข้าใจละ ไปแหละ อึ๊บ ตื่นดึม ขึ้นบันไดจ้า ยังไง เธอ สู้ๆ เราต้องช่วยคนให้ได้เยอะๆ อืม แข็งไว้ดิ
กระโดดไปบนปุ่มเพื่อขัดขวางตัวสร้างปัญหา และปกป้องนักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆจากเรื่องไม่
เอาเหรอ โอเค จ้ะ ไม่ทำเลยอ่ะ เอาฉันให้เธออะ ไอ้ ทำไงดีอ่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เห็นคนเศร้าเราต้องช่วยเหลือ มาแล้วจ้า ระดับของความดี จิตใจที่ดีงาม ไปต่อ เก็บหัวใจ แล้วก็กระโดด แต่ว่ามันมีคนที่อยู่ข้างล่างเลยไม่ช่วยเลย